ของรัชกาลที่5พระเศียรตรงด้วยนะแต่ว่าสภาพเหรียญไม่ค่อยสวยแล้วเนื่องจากดินตรงนี้เค็มนะ คืออะไรมันจะเป็นพดด้วง ว้าว เฮ้ยพระ ให้ดู ชัดๆนะนี่ด้านหลังเป็นกงจักรนะ นี่ชัดเจนนะ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะครับพบกับผมเบลปีนะอีกเช่นเคย EP นี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะกลับมาหมายที่ผมมาเดินเครื่องเมื่อ EP ก่อนนู้นนะครับตอนนั้นก็ได้พดด้วง นะพดด้วงอุณาโลมนะครับรัชกาลที่1พดด้วง อยุธยานะครับก็เหรียญร.5แล้วก็เหรียญปัจจุบันนะครับไปลุยกันเลยครับผม โอ้หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ ว้าว มีลุ้นครับมีลุ้นครับ มาลุ้นมาเติมหลุมแรกนะครับวันนี้ น่าจะเป็นของดีนะ เพราะว่าเสียงค่อนข้างหวานเจี๊ยบนะ ดินก็เหนียวนะฝนตกมา ทำไมเสียงแหลมเหมือนอลูมิเนียมเลย เดี๋ยวก็ไม่แน่เสมอไปนะของอยู่ใต้ดิน แล้วก็ยังไม่เห็นนะ ระดับหนึ่ง เดี๋ยวขูดดินออกมา อึ๊ส ลุ้นกันนะครับจะเป็นอะไร ดินค่อนข้างแน่น เหนียวนะ หน้าแรงนี้ไม่อยากพูดเลย แข็งขนาดไหนโอ้โห นี่ครับ เครื่องดื่มชนิดหนึ่ง <laughs> มีลุ้นทางนี้มีลุ้นนะ เอลซ่า เปิดเช็คสัญญากันนะ อ้าวยังไม่ถึงแล้วเนี่ย โอ้ น่าจะถึงแล้ว เช็คก่อนเช็คก่อนนะ หายไปไหน โอ้อยู่ดินก้อนนี้ดินก้อนนี้ เราก็ไปหาในหลุม ลุกกันนะครับ อะไร อ้าว โอ้นี่ครับ เป็นหัวกระสุนปืนฮะ ไม่ทราบขนาดท่านใดทราบขนาดช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
Wow!
ความลึกใช้ได้นะประมาณคืบนะครับโดยประมาณนะ ตัวละขึ้นมาละ คืออะไร พดด้วงหรือเปล่า เฮ้ย พดด้วงปะเนี่ย นี่นะผมขอล้างน้ำแป๊บ นี่ก็ล้างมาแล้วนะครับไม่ทราบเลยว่าเป็นอะไรเนี่ย ดู ด้านหลังนี่มันจะเป็นพดด้วงแต่ไม่ใช่เนี่ย ปลอบใจตัวเอง ท่านใดทราบช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าคืออะไรนะฮะ มันจะมีรูตรงกลางด้วยนะ โอเคครับผม สวยครับสวยตัวนี้ มีลุ้นครับมีลุ้น พุช เป็นอะไรฮะมาลุ้นกันนะ โอ้อีกระยะหนึ่งเลยเนี่ย น่าจะใกล้ถึงแล้ว ฮึสอย่าบอกว่าเป็นฝา
Oh no!
เล็ก ไม่ถึงอันนี้ เป็นก้อนตะกั่วขาวครับนี่ มาดูจุดนี้กันครับ พุช โอ้โหดินสุดยอด น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ เป็นอะไรครับมาลุ้นกันนะฮะ ลุ้นไปพร้อมกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ต้องเป็นของดีแน่ๆมั่วไว้ก่อน ขอมั่วไว้ก่อน
เปิดไปละ
ขึ้นมาเหรอ เห็นไหม เดี๋ยวเครื่องเช็คแป๊บนึง ขึ้นมาข้างผมกัน
นี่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 อยู่หญ้านี่นี่ มามามา
โอ้กระเด็นมาไกลยัง เป็นสยามเทวาธิราชนะ นี่ครับ หนึ่งอัดนะฮะหนึ่งอัด ของรัชกาลที่5เหมือนพระเศียรตรงด้วยนะแต่ว่าสภาพเหรียญไม่ค่อยสวยแล้วเนื่องจากดินตรงนี้เค็มนะ โอเคครับ มาลุ้นจุดนี้กันนะครับ เอลซ่า นี่ครับอยู่ในดินก้อนนี้ละ เป็นเหรียญนะครับ เป็น1 สตางค์นะนี่ สตางค์รูนะครับ1 สตางค์ นี่ให้ดู ชัดๆนะนี่ด้านหลังเป็นกงจักรนะ นี่ชัดเจนนะ ด้านหน้านะครับ1 สตางค์ เนื้อทองแดงนะเนื้อทองแดงโอเคครับ ค่อนข้างจะลึกนิดนึงนะตรงนี้นะ อาจจะมีถึง2 คืบนะครับตรงนี้ ว้าว ที่หน้าจอแสดงผลไว้นะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เฮ้ยพระ นี่ครับ ล็อกเก็ตพระนะแต่ไม่ทราบว่าหลวงพ่อไหน อ่านก่อน มีตัวหนังสือแต่ว่า ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ ล็อกเก็ตนะ นี่ ด้านหน้าลบหมดแล้ว นี่ครับ โอเคครับ มีน้องวัวมาเป็นกองเชียร์นะ นี่ครับน้องวัวเพียบแล้วน้องวัว เหมือนจะเจอแล้ว เจอเลย นี่ เหรียญนะครับอุ้ยนี่นะโอ้ยนี่ เหรียญอะไรเอ่ย แต่ดูจากค่าหน้าจอแล้วน่าจะเป็นเหรียญ5นะ จริงเลยนะ นี่ เหรียญ5 บาทปัจจุบัน อยู่ใกล้ๆเหรียญ5นะฮะ อยู่ใกล้กันเลย เป็นอะไรครับมาลุ้นกันนะครับ เอาขึ้นละขึ้นละ เฮ้ย มือจับประตูนะฮะ มือจับประตู ขาดครึ่งแล้ว นะครับตรงนี้ ฮึส ดินเหนียวนะ ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ เป็นหัวลูกปืนนะ กินครับเดี๋ยวก็มาสรุปผลงานนะครับในวันนี้นะครับนี่เนี่ยก็ได้ตะกั่วนะครับเหรียญ5นี่อะไรก็ไม่รู้นะครับสตังรู รอ5นะครับเหรียญอัดนะ1อัดแล้วก็ พระเครื่องนะครับนี่เป็นล็อกเก็ตนะนี่ โอเคผลงานก็วันนี้เป็นที่น่าพอใจนะพดด้วงไม่เจอนะ หากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน QR Code ไลน์ที่มุมนี้นะนี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ